คุณผู้ชมครับที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับคุณป้าที่เป็นเจ้าของห้องเช่าบอกว่าสุดเซ็งฮะเนื่องจากว่าผู้เช่าที่เป็นหนุ่มโรงงานเนี่ยทิ้งห้องในสภาพขยะกองเต็มห้องอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยคุณผู้ชมฮะ คนที่เปิดประตูเข้าไปดูบอกเห็นแล้วแทบจะอาเจียนนะครับ นี่นะฮะอยู่ที่ พื้นที่บ้านโป่งสำพง ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเขาบอกว่ามีหนุ่มโรงงานนะครับทิ้งขยะเกลื่อนห้องก่อนจะย้ายหนีออกไปนะครับ ที่เกิดเหตุเป็นหอพักฮะ ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบดูเนี่ยเขาบอกว่า ขยะเต็มห้องเลยแล้วก็มีบ้องกัญชาอยู่ด้วยนะแล้วก็มีกองขยะนะฮะขวดเหล้าขวดเบียร์ ขยะต่างๆเนี่ยเกลื่อนห้องโอ้โหดูสิฮะเดินไม่ได้นะ โดย นะครับภายในห้องน้ำเนี่ยก็มีคราบสกปรกเนี่ยเต็มไปหมดนะครับจากการสอบถามนางบัวทองบุญโตอายุหกสิบสามผู้ดูแลห้องเช่าบอกว่า คนที่เช่าห้องนะครับ เอ่อเป็นหนุ่มโรงงานนะรูปร่างผอมสูงมาเช่าอยู่เป็นเวลาสองปี ที่ผ่านมาก็จ่ายค่าเช่าเนี่ยทุกๆสองเดือนแต่ว่าเดือนที่ผ่านมาไม่ได้จ่าย แจ้งว่าตาป่วยนะครับ แล้วก็หายไปพอเปิดประตูมาเจอกองขยะแบบนี้ก็โอ้โหตกใจฮะ คืออยากจะวิงวอนให้เนี่ยมาเก็บขยะออกจากห้องเออค่าเช่าไม่เอาแล้วนะเอาเดี๋ยวลองฟังป้าบัวทองหน่อย
เขาจะได้จ่ายวันที่สิบทุกเดือน แล้วเดือนที่แล้วก็บอกตาเข้าโรงพยาบาล
อืม
เราก็เลยเอองั้นก็จ่ายทีละสองเดือนเขาก็เคยจ่ายนะเขาเคยจ่ายสองเดือนให้ตลอด
ครับ อืม อืม
เขาเคยค้างเขาก็ให้
อา
แต่งวดเนี้ยโอ้โหไม่เห็นอย่างเงี้ยไอ้จ่ายค่าห้องเราไม่ว่า แต่มาโหเห็นสภาพขยะอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไหว
เออนะครับ ทางเจ้าของห้องเช่าบอกว่าตอนนี้ทราบที่อยู่ของหนุ่มโรงงานเดี๋ยวจะ เร่งตามตัวมาเพื่อมาเคลียร์ขยะแล้วก็เคลียร์เงินที่ค้างไว้เออ คือขยะตอนนี้ก็ยังอยู่แบบนี้นะสภาพนะครับ แหม ไม่รู้จะต้องใช้เวลาเคลียร์เนี่ย กี่วันนะฮะแหมดูสภาพเสีย